ร้านเพิ่นนี่ชื่อว่าร้านครัวไม้ลังนะครับ ร้านครัวไม้ลังนะเอาได้ว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ผมมักแบบนี้นะครับ อาหารบ้านๆเฮาปิ้งปลาแม่ไข่นะครับ พี่น้องว่าตัวใดไข่ไข่บ่นะจอดครับอืมอือหือรสชาติจังซี่เลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ร้านครัวไม้ลังนะครับ ร้านครัวไม้ลังในเพิ่นสิอยู่อ่างเก็บน้ำห้วยยาง บ้านห้วยยาง ตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับร้านเพิ่นนี่สิมีอาหารแบบบ้านๆแซ่บๆนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งครับนะครับปิ้งปลาปิ้งปลานี่มาจากอ่างเก็บน้ำห้วยยางเลยเด้อครับ พี่น้องครับเบิ่งโอ้เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับเบิ่งเดี๋ยวสิสั่งมากินกับส้มตำครับ นี่โอ้เป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งเอาเด้อแซ่บหรือบ่แซ่บก็ได้ แต่ว่าผมว่านี่กินกับส้มตำนี่เป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวสิไปสั่งส้มตำแม่ค้าไก่ย่างเพิ่นก็มีเด้อครับพี่น้องครับนี่ไก่ย่าง ไก่ย่างห้วยทับทันนะครับไก่ย่างห้วยทับทันก็มีแต่ว่านี่ล่ะผมสนใจปลานี่แหละครับ เดี๋ยวสิเอาปลาไปกินกับส้มตำเด้อพี่น้องครับอ้าวมาลองซีมกันครับพี่น้องครับบาดนี้ปิ้งปลาเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้ออุ้ยปิ้งปลามาจากนี่แหละครับห้วยยางนะครับพุ่นละห้วยยางก็อยู่ทั้งพุ่นนะครับร้านเพิ่นนี่ชื่อว่าร้านครัวไม้ลังนะครับ ร้านครัวไม้ลังนะครับ อยู่ที่พิกัดของร้านเพิ่นนี่อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยยาง บ้านห้วยยางตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมากินปิ้งปลาเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ผมมักแบบนี้นะครับ อาหารบ้านๆเฮาปิ้งปลาแม่ไข่นะครับ พี่น้องครับเอ้ามาลองซีมกันเลยครับข้าวเหนียวนี่มาแล้วข้าวเหนียวก็มาแล้ว มา เดี๋ยวผมสิลองกินเบิ่งว่าตัวใดไข่ไข่บ่นะครับ แกะออกกันนะครับ พี่น้องครับนี่ละน้ำจิ้มเพิ่นนี่บ่ต้องห่วงนะครับ พี่น้องครับน้ำจิ้มรสชาติแซ่บนะครับน้ำจิ้มแซ่บๆแล้วก็ปลาก็เอ้อเบิ่งเอาครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่แหละครับน้ำจิ้มเพิ่นอ่ะเดี๋ยวสิลองเบิ่งเลยเด้อครับ พี่น้องครับเป็นจังไดนี่นั่นเห็นไข่เลยอือหือพี่น้องครับ สุดยอดครับ อืมอือหือรสชาติจังสี่เลยครับ อืมเด็ดมาก อืมอืมจำเจียวมันก่อน นี่แหละครับพี่น้องครับ ของแซ่บมันอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องครับไข่ไข่ปลา ปิ้งปลาไข่ครับพี่น้องครับ เอา จ้ำแจ่ว อื้อหือ อืมเด็ดมากครับ อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ก็ไข่นะครับ เอาเบิ้งเอาครับพี่น้องครับนี่ปลาไข่ ปลาไข่เอ้า เอา สุดยอดครับพี่น้องครับ ที่นี่คือ ร้านครัวไม้ลัง อ่างเก็บน้ำห้วยยางบ้านห้วยยางตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผู้ใดอยากมากินกับ เรียนเชิญนะครับผมมีปิ้งปลาแบบนี้ทุกวันนะครับพี่น้องครับอ่ะ ขอตัวกินแบบแซ่บๆอร่อยอร่อยเด้อพี่น้องครับบาเนล่าคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ